เรื่องเล่าขำๆฮาฮากวนๆ เรื่องที่ 39 ตอนนี้ให้ชื่อว่า เจอจริงๆครับแม่ คุณมาลีมีลูกชายคนเดียวซึ่งอายุ 26 แล้ว 26 ปีแล้ว แต่ยังไม่เคยมีแฟน คุณแม่ก็เป็นห่วงกลัวว่าลูกชายจะเบี่ยงเบนทางเพศ และจะไม่มีผู้สืบสกุล พอดีกับในช่วงนั้นมีสถานอาบอบนวด มาเปิดบริเวณใกล้ๆกับปากซอยบ้าน ในเย็นวันหนึ่งคุณแม่ได้ยื่นเงินให้กับลูกชาย 1,000 บาท และได้พูดกับลูกชายว่า ลูกหนูโตแล้วนะ หนูเอาเงิน 1,000 บาทนี้นะ ไปเที่ยวอบนวดนะ หนูจะได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ และลูกอาจจะได้เจออะไรแปลกๆอย่างที่ลูกที่คาดไม่ถึงก็ได้นะ ลูกชายก็นำเงิน 1,000 บาทไปอาบอบนวดตามที่คุณแม่แนะนำ เมื่อกลับมาถึงบ้าน แม่จึงได้เข้าไปถามลูกว่า เป็นไงลูกชอบไหม ลูกชายบอกชอบครับแม่ วันหลังแม่เงินผมอีกนะ แม่บอกได้สิลูกได้ ว่าแต่หนูเจออะไรแปลกๆอย่างที่คาดไม่ถึงบ้างไหมล่ะ ลูกชายคิดอยู่พักเจอครับแม่ เจอแบบที่คาดไม่ถึงจริงๆเลย แม่บอกเหรอหนูเจออะไรล่ะบอกแม่หน่อยสิ ผมเจอทั้งคุณพ่อ แล้วก็คุณปู่เลยครับแม่